สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การวัดการกระจายของข้อมูล เชิญมาเรียนกันเลยค่ะ
การหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนของข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะคะ ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ เอส ดี เท่ากับ square root n summation f x กำลังสองลบ summation f x กำลังสองส่วนด้วย n วงเล็บ n ลบหนึ่ง จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนของคะแนนสอบคณิตศาสตร์นักศึกษา หกสิบ คน ดังนี้ นะคะ เริ่มคะแนน สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง มีความถี่อยู่ที่ หนึ่ง ค่ากลาง ค่ากลางคือให้นำ สามสิบห้า บวก สี่สิบสอง หารสอง นะคะ ได้ สามสิบแปดจุดห้า ใน สี่สิบสาม บวก ห้าสิบ หารสอง ได้ สี่สิบหกจุดห้า ห้าสิบเอ็ด บวก ห้าสิบแปด หารสอง ได้ ห้าสิบสี่จุดห้า นะคะ ห้าสิบเก้า บวก หกสิบหก หารสอง ได้ หกสิบสองจุดห้า หกสิบเจ็ด บวก เจ็ดสิบสี่ หารสอง ได้ เจ็ดสิบจุดห้า เจ็ดสิบห้า บวก แปดสิบสอง หารสอง ได้ เจ็ดสิบแปดจุดห้า แปดสิบสาม บวก เก้าสิบ หารสอง ได้ แปดสิบหกจุดห้า เก้าสิบเอ็ด บวก เก้าสิบแปด หารสอง ได้ เก้าสิบสี่จุดห้า ขั้นต่อไปให้เรานำ f คูณ x นะคะ หนึ่ง คูณ สามสิบแปดจุดห้า ได้ สามสิบแปดจุดห้า สอง คูณ สี่สิบหกจุดห้า ได้ เก้าสิบสาม หก คูณ ห้าสิบสี่จุดห้า ได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด สิบสาม คูณ หกสิบสองจุดห้า ได้ แปดร้อยสิบสองจุดห้า สิบหก คูณ เจ็ดสิบจุดห้า ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สิบแปด คูณ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม สอง คูณ แปดสิบหกจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สอง คูณ เก้าสิบสี่จุดห้า ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จากนั้นให้นำ x ไปยกกำลังสอง สามสิบแปดจุดห้า กำลังสอง ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดสองห้า สี่สิบหกจุดห้า กำลังสอง ได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองห้า ห้าสิบสี่จุดห้า ยกกำลังสอง ได้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า หกสิบสองจุดห้า กำลังสอง ได้ สามพันเก้าร้อยหกจุดสองห้า เจ็ดสิบ กำลังสอง ได้ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า เจ็ดสิบแปด กำลังสอง ได้ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองห้า แปดสิบหกจุดห้า กำลังสอง ได้ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดสองห้า เก้าสิบสี่จุดห้า กำลังสอง ได้ แปดพันเก้าร้อยสามสิบจุดสองห้า จากนั้นให้นำ x กำลังสองคูณกับ f หนึ่ง คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดสองห้า ก็คูณมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อคูณเสร็จแล้วก็นำมารวมกันนะคะ ได้ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า วิธีทำนะคะ เราก็เขียนสูตรนะคะ เมื่อเราเขียนสูตรแล้วให้เรานำนะคะ ตัวเลขไปแทนในสูตรที่เรามีตัวเลขแล้วนะคะ เมื่อเรานำตัวเลขไปแทนแล้วนะคะ ให้เรานำนะคะ ไปคำนวณโดยวิธีการก็คือให้คำนวณนะคะ ตัวคูณคำนวณกันก่อนนะคะ ตัวล่างคูณกันก่อนนะคะ จากนั้นให้นำตัวเศษลบกันแล้วไปหารด้วย หกสิบ ก็คูณกับ ห้าสิบเก้า เรานำ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กำลังสองนะคะ ได้ สิบเจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ แล้วนำไปลบกันแล้วก็หารด้วย สามพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะได้ เอส ดี คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นั่นก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ส่วนความแปรปรวนคือ เอส ดี กำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดหก นะคะ
โอเคนะคะ จบคลิปนี้แล้วเชิญพบกันคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย